สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอดมินอีกแล้วค่ะ แอดมินปอนะคะ ก็วันนี้ หาเรื่องอยากแต่งหน้ามั้ง แต่จริงๆแล้วจะชอบหน้าแบบเพียวๆ แบบว่าไม่ต้องแต่งหน้าก็ให้มันดูดีอะ แต่ให้แต่งหน้าจริงๆขึ้นมาก็ไม่ลงแรงค่ะ ไม่เอาเพิ่มสีสันเล็กๆน้อยๆ แล้วพอแบบน่ารักน่าชังให้มีแก้มแดงๆมากกว่า ดูคลิปของคนอื่นรู้สึกว่ามันยุ่งยากกับการแต่งหน้าโบ๊ะนั่นโบ๊ะนี่ ทำนั่นทำนี่ อันนี้เราไม่สอนเทคนิคแล้วกัน เอาเป็นว่าเป็น ถ้าใครเห็นว่าสูตรนี้มันง่ายแล้วก็ดูแล้วสวยก็ทำตามแอดมินก็ได้นะ มันจะได้ไม่หนักหน้าด้วยเวลาไปไหนนะคะ คือ นี่ค่ะ ที่จะแต่งหน้า ก็มีตัวกีตาร์ มีตัวทาปาก ตัวเนี้ย แล้วก็เซตทาตา นะคะ ดูซิว่าแต่งหน้าแล้วจะหน้าตาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นะคะ เซตนี้จะมี เห็นไหมคะ โทนนี้ค่ะ โทนนี้ สีขาวประกายมุก แล้วก็ชอบจะใช้ตัวเนี้ย สีน้ำตาลเข้ม นี่ที่ปัดแก้ม นี่ที่ปัดแก้มนี่ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เพราะว่าได้น้ำยาอุทัย น้ำยาอุทัย ใส่ในขวดนี้ น้ำยาอุทัยก็เอามาปัดแก้มโดยเฉพาะเลย แต่ก่อนเอามาทาปาก แต่ด้วยซื้ออันนี้แล้วก็เลยใช้อันนี้ทาปากก็ได้ นะคะ ติดทนนานดีว่างั้นเถอะ แอดมินเป็นคนคิ้วเข้มอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคิ้วเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน นะคะ เราเริ่มมาแต่งหน้าแบบวิธีรวบรัดง่ายๆ สูตรง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากกับชีวิต แค่เนี้ย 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 มีแค่เนี้ย 4 อย่างจริงๆค่ะ เวลาออกไปไหน จะมีแค่เนี้ย แต่งหน้าแค่นี้จริงๆนะคะ แต่อยู่บ้านเพียวค่ะ เพียว เพียวค่ะ โอเค คือทาครีมเรียบร้อยแล้วกัน สุดท้ายจบด้วยครีมกันแดดนะคะ ทาละ ทาละ คือไม่รู้นะว่าเขาจะ ทาครีมอะไรก่อน รู้แต่ว่าทาครีมบำรุงผิวเสร็จแล้ว แล้วก็ ต่อด้วย ครีมกันแดดนะคะ ถ้าว่างๆจะมาจะถ่ายจะอีกคลิปนึงเกี่ยวกับเรื่อง การลงครีมดีกว่าเนอะ แต่ตอนนี้ขออยากวันนี้อยากแต่งหน้า อยากแต่งหน้าพื้นหน้า อันนี้โอเค ดูพื้นหน้าก่อน คนที่ไม่มีคิ้วก็เขียนคิ้วได้เลยเนาะ ไม่รู้สิอ่ะ โอเคจบ นะคะ อันนี้ใส่บิ๊กอายอยู่แล้วนะคะ เป็นบิ๊กอายสายตา เริ่มจากอะไรดีอ่ะ อุ๊ยตาย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ทาอะไรก่อน ทาอะไรก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> ทาปากก่อนก็ได้ ทาปากก่อนก็ได้ ทาปากก่อนนะ อ่ะฮะ ชอบทาปากข้างล่างค่ะ พอจบ แค่นี้ค่ะ อันนี้คือแค่ทาปากนะ พอละ ทาแค่นี้ค่ะ ทาแค่นั้น ปุ๊บหนึ่งขั้นตอนเสร็จ อุ๊ย อยากทาแก้ม คือใช้น้ำยาอุทัยเนี่ย พยายามอย่าทำให้หน้าแห้งนะ ต้องทาตอนลงครีม น้ำยาอุทัยจะเกลี่ยได้ดีมาก นี่คือน้ำยาอุทัย เกลี่ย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 เว้ย นี่เราก็ได้หน้าเลือดฝาแล้วอะ เพิ่มสีสันให้ตัวเองแล้วเห็นไหมคะ เห็นนะคะ อุ้ยหน้าสีแดงแล้ว เกลี่ยแค่นี้เอง ไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตอะค่ะ เกลี่ยขึ้น เกลี่ยขึ้น เกลี่ยขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นไป นี่แน่ เห็นไหมคะ เรียบร้อยละ แก้มเห็นไหม ดูจากตอนแรกกับตอนไม่ทา แค่นี้ก็ดูน่ารักละ แต่เพิ่มความน่ารักอีกหน่อยนึงดีกว่าไหมคะ สองขั้นตอนแล้วเห็นไหม มีแค่สองขั้นตอน อุ้ย ลืมไปจริงๆแล้วจะกรีดตาก่อนก็ได้นะ เฮ้ย กรีดตาก่อนไม่ได้ดิ ลงนี้ก่อนดีกว่า โอเค เพิ่มความชัดเจนของ คือปอจะชอบเน้นตาก็ใส่ big eye นะคะ ใส่ big eye แล้วทีนี้ตาจะชอบเน้นปากกับตาก็พอ เล่นปากกับตาก็พอ จบ โอเค ทาเลย อุ้ย ทาอย่างเงี้ย อย่างงี้ได้ไหม โอเคยังอะ แล้วไปเปล่า ดูจาก กล้องไง มันก็เลยลำบากนิดนึง ใครที่ไม่มีดั้งก็ไฮไลท์ดั้งได้เลยนะคะ ปอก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 ลงมา ไฮไลท์ดั้ง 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 ด้านข้างจะเป็นสีเนื้อ ไฮไลท์ดั้ง ด้านข้างจะเป็นสีเนื้อนี่ก็ได้นะคะ ไฮไลท์ดั้ง ลงมา ไม่เอานะ ไม่ไฮไลท์ดั้งพอละจบแค่นี้ละ อือฮึ โอเค เนี่ย ทำไมเอาสีน้ำตาลเข้ม บางคนจะเล่นสีดำก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีตัวเองก็จะชอบใช้สีดำ เสร็จแล้ว เพิ่มความ เล็กน้อย เล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ เสร็จแล้วอ่ะ มาต่อด้วยการกรีดดีกว่าอุ๊ยตายแล้วฉันกรีดไม่เกรงอะ รู้แต่ว่ากรีดเพื่อให้มันเข้มแล้วกันไม่เอาเก่ง โอ้ย โอ้ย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 เลอะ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  โอ้โห จนได้เลย กรีดเลอะอะ มันไม่ขนาดอะ เพิ่มความเข้มแล้วก็นะ จริงๆแล้วถ้าไม่โมมากอะแต่งหน้าสี่อย่างเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แค่1 นาทีก็เสร็จแล้ว พอได้ไหมเนี่ยพอได้ยังคะอันนี้ได้ยัง โอ้ยทุลักทุเลอะ จริงๆแล้วส่องกระจกไงแต่ตอนนี้อยากทำเป็นโชว์พาวอะโชว์พาวเล่นกล้อง ดีนะที่ ใครชอบกรีดยาวกรีดสั้นก็ดูตามหน้าตัวเองได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเพิ่มความเข้มของตาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะแบบอย่างนี้หน่อยนะคะ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวนี่นะเผลอไม่ได้ตกปลานี่เดะดำเลยติดหนังตาเลยนะคะ โอเค โอเคทีนี้เราดู ยังไม่แห้งช่างมัน เรามาทำแบบสไตล์ ขอบตาขาวๆดีกว่า นะคะเพิ่มสีสันลูกเล่นให้ลูกตาตัวเองชอบอะค่ะชอบตาล่าง เอ๊ะขาวมุกอะค่ะ ขาวมุก ขาวมุก ขาวมุกอ่ะ ขาวมุกมาแล้ว เป็นไงคะกับไม่มีขาวมุก แล้วแต่คนชอบนะ ขาวมุกกับไม่มีขาวมุกเห็นนะคะเห็นไหมขาวมุกกับไม่มีขาวมุก ประกายเล็กน้อยพอ ชอบอ่ะ ประมาณนี้ละ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหม น่ารักยัง เอาความน่ารักมาเล็กน้อย เพิ่มความเก๋ไก๋นิดนึงก็พอ ออกไปไหนมาไหนแค่เนี้ย อ่ะ กีตาร์เสร็จแล้ว บางคนจะเขียนคิ้วก็เขียนคิ้วไปเลยนะคะ เสร็จละ จริงๆแล้วเป็นคนที่บอกไว้เลยว่าแต่งหน้าเสร็จไม่ค่อยโบ๊ะแป้งเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า หน้าเราใสเด้งแล้วอ่ะ อันนี้คือใครเขียนคิ้วก็เขียนไปนะ อันนี้มันจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องตรงนี้หน่อยเดียว เสร็จแล้วค่ะ ไม่ค่อยโบ๊ะแป้งพับนะคะลูก อ่ะ นี่ ก็ คนจะใครจะใช้แป้งพับก็แป้งพับนะคะ แต่เต็งจะใช้แป้ง จะแป้งฝุ่น โบ๊ะ ไว้สาระว้า จบแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการแต่งหน้าแบบสไตล์แอดมิน สวยเล็กน้อย น่ารักไหมคะ เก๋ไก่ขึ้นมาไหมคะ จากตอนที่ไม่ทาแล้วทา มันเพิ่มความน่ารักมากกว่า เพิ่มความมีสีสันบนใบหน้าแค่นี้ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ เดี๋ยว ลืมไป ลองปล่อยหน้าม้าสิ แอดมินลืมไปว่าแอดมินน่ะ ตัดผมหน้าม้า โอเคปะคะ น่ารักไหมคะ แค่นี้ค่ะ วิธีง่ายๆ แต่งหน้าง่ายๆ 1 นาที 2 นาทีก็เสร็จแล้ว อันนี้คือโมมากไปเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมีแค่นี้แหละค่ะ แต่งหน้าแค่นี้ค่ะ แล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ประกายขอบตาเราขึ้นไหม แล้วตาเราก็เห็นไหมคะ ความชัดเจนคือตากับปาก เล่นแค่นี้ค่ะ แค่นี้ไม่ต้องอ่ะ ไม่โบ๊ะมาก จะเป็นคนแต่งหน้าอย่างนี้จริงๆค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการแต่งหน้า ทำให้ตัวเองสวย ทำอะไรที่มันมีความสุข ทำไปเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ